บาร์เซโลนาครับได้เสนอสัญญาใหม่ให้กับ xavi เอร์นันเดสถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบครับ xavi เนี่ยจะหมดสัญญากับบาร์ซ่าในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ตอนตอนนี้เนี่ยที่ xavi ไม่ตอบรับสัญญาฉบับใหม่เนี่ยด้วยเหตุผลสองประการหลักๆครับ หนึ่ง xavi ครับต้องการที่จะคว้าถ้วยรางวัลที่เหลือนั่นคือลาลิก้ากับบังโคบาเดเลแต่ตัวที่ Impact ที่สุดน่าจะเป็นลาลิก้าครับคือถ้า xavi ไม่ได้ลาลิก้าเนี่ยเขาพร้อมหรืออาจจะนะฮะขอลาออกแม้แต่ยังว่าครับตอนนี้นำอยู่สิบสองแต้มและเหลืออีกสิบสองนัดเนี่ยถ้าไม่ได้แชมป์เนี่ยต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะครับส่วนประการที่สองเนี่ย xavi ต้องการให้บอร์ดรับประกันในการเสริมทัพนะครับหลักๆก็คือแบ็คขวาคนใหม่ที่เราขาดอยู่และตำแหน่งอื่นๆในอนาคตเนี่ยก็ต้องรอดูกันนะครับเรามีข่าวมากมายเลยช่วงนี้ ก็ประมาณนี้ผมคิดว่าเรื่องการต่อสัญญา xavi เนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับเรื่องแชมป์ลีกเนี่ยไม่น่าพลาดนะเพื่อนเพื่อนๆคิดเหมือนผมไหม ก็อยากจะให้ xavi สำเร็จและอยู่ที่นี่เป็นนานๆนะเพราะเราสัมผัสได้ว่า เขารักสโมสรมากๆและเขาเติบโตมาจากลามาเซียอยู่กับเรายาวๆครับ xavi พาเราไปจุดสูงสุดกันต่อนะฮะอาสื่อจากมุนโดเดปอร์ติโวบอกว่า xavi ตอนนี้ชักเริ่มหัวเสียกับแนวรุกของเขาแล้วเริ่มที่เลวานดอฟสกี้ครับสิบนัดล่าสุดอะทำได้เพียงสองประตูเท่านั้นอันซูนฟาติครับสิบสี่เกมลีกติดต่อกันแล้วเนี่ยยังทำประตูไม่ได้ส่วนเฟอร์รานตอเรสเนี่ยสิบสามนัดติดแล้วครับยังทำประตูไม่ได้เลยส่วนเดมเบเล่กับลาฟินยา xavi ก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับยังทำผลงานได้ดีอยู่นะฮะ แต่ส่วนของเลวานเนี่ยถึงแม้ว่าจะ ทำประตูไม่ได้ไม่มีชื่อในการทำประตูเนี่ยแต่เขาก็มีส่วนร่วม ในชัยชนะของบาร์ซ่าเสมอนะครับเขาก็มี impact กับเกมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเข้าใจได้ครับเลวานเขามาในหน้าที่ของการจบสกอร์เนาะพอทำสกอร์ได้น้อยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอะใจกันนิดนึงแหละแต่ผมมองว่าเลวานไม่น่าห่วงนะฮะ ทั้งประสบการณ์แล้วก็รูปเกมที่เขาได้ แสดงให้พวกเราเห็นเนาะแล้วนี่ครับรูปถ่ายในโซเชียลของเลวานนะครับโอ้โหยังฟิตเปรี้ยฟิตปังอยู่เหมือนเดิมนะครับดูฮะหูกล้ามเนื้อเป็นกล้ามเนื้อนี่คือแบบอย่าง lean นะแข็งแรงมากคือร่างกายเนี่ยยังได้อยู่นะฮะเลวานเนี่ยไม่น่าห่วงเท่าไหร่ก็ฟิตรอเล่นกับเมสซี่แล้วกันนะครับมาผมก็มาโนอย่างเงี้ย นะฮะ เมื่อวานครับพี่บ่าวกุล มีทวิตคุยกับอีบายลานอนครับเป็นสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งนะแล้วกุลครับมีช่วงหนึ่งนะเขาเอามือไปจับหัวใจ เหมือนเขารู้สึกว่าหัวใจเขาเนี่ยเต้นผิดจังหวะน่ากลัวมากเพื่อนๆ แล้วลานอสเนี่ยเขาก็ถามว่าเฮ้ยกุลไปหาหมอไหมเพื่อนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรยังไหวประมาณนี้แต่เหมือนการรักษาของกุลเนี่ยเขามีชิปที่ตรวจสัญญาณเต้นของหัวใจแล้วก็ส่งสัญญาณเตือนได้อยู่นะครับก็ ผมมองว่าก็เฝ้าดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับอาการระหว่างหมอกุลนะฮะก็เอาใจช่วยให้หายไวๆครับ กุลครับก็ยังยืนยันว่ายังไงเมสซี่เนี่ยก็อยากกลับบาร์เซโลนาแน่นอน แต่ก็ยังว่าครับก็รอเรื่องของค่าเหนื่อย Financial Fair Play ที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ ก็ให้บอร์ดบริหารเนี่ยต่อสู้กับลาลิก้าต่อไปนะ เรื่องต่อมาครับ เสาร์นี้บาร์ซ่ามีนัดเตะเจอกับเอลเช่นะในบอลลีก แต่แฟรงกี้เดยองครับเหมือนยังมีอาการบาดเจ็บและอาจจะไม่พร้อมเล่นเนี่ย ชาบีก็เรียกว่าปวดหัวแล้วครับว่าจะเอาใครมาแทนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ เพราะว่าเปรดี้ก็เจ็บนะครับ ตอนนี้มีตัวยืนก็คือเป็นกาบีกับบูสเกตนะฮะ และแผนที่ชาบีได้ทดสอบก็คือนี่ครับเอาเอริกาเซียครับไปยืนเป็นตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับหรือมิดฟิลด์ตัวรับ ก็เห็นบอกว่ามีการลงซ้อมกันแล้วก็กาเซียก็ทำหน้าที่ทำผลงานได้อย่างดีอยู่นะครับ ผมว่าว่ากาเซียน่าจะเล่นได้อย่างไม่เคอะเขินเท่าไหร่ครับเพราะว่าจากการเห็นฟอร์มว่าเนี่ยกาเซีย มีการเรียกว่าเลี้ยงพาบอลจากหลังไปหน้าไปกลางเนี่ยพอได้ดีพอสมควรนะแล้วก็การเปิดบอลหรือการจ่ายเนี่ยก็ไม่ขี้เหร่นะครับในมุมมองผมผมมองว่า กาเซียควรจะทำตำแหน่งให้ได้ดีนะเพราะว่าในตำแหน่งกองหลังเนี่ยเขาเป็นตัวเลือกอันดับห้าถ้าเขาทำหน้าที่ในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ได้ดีเนี่ยมันก็เป็นโอกาสเขาในการที่จะมีโอกาสได้เล่นกับบาร์ซ่าเพิ่มขึ้นนะครับก็เอาใจช่วยกันนะครับผม มีรายงานมาครับจากสตาร์โค้ชบาร์ซ่าครับได้รายงานมาบอกว่าสาเหตุที่อันซูนเนี่ยไม่ได้เล่นจริงๆเนี่ยมันคือเรื่องนี้ครับทีมสตาฟบอกว่าอันซูนเนี่ย ร่างกายเนี่ยยังไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผิดกับบทสัมภาษณ์พ่อที่เขาบอกว่าอันซูนเนี่ยร่างกายพร้อมแล้วฟิตเปรี้ยดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยแต่ทางสตาฟสตาฟโค้ชเนี่ยบอกว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้บางทีฟาติเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยมั่นใจใน one shot ผลงานก็เลยแบบอาจจะไม่เต็มที่นะครับผมคุณพ่อต้องใจเย็นนะฮะเข้าใจว่ารักลูกแหละเออ แต่ฟาติก็สู้ๆ เคมองลองเล่ครับก็น่าจะโล่งอกได้นะเพราะว่าสเปอร์มีข่าวว่าจะซื้อขาดกับลองเล่ในราคาสิบสี่ล้านยูโรนะครับหลังจากที่บาร์ซ่าเราปล่อยลองเล่ยืมตัวไปนะครับตอนแรกก็คิดว่าสเปอร์จะไม่เอาซะแล้วแต่อ่ะก็คุยกันตกลงที่สิบสี่ล้านก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ได้อยู่นะครับแล้วก็ได้เคลียร์ขายลองเล่ด้วยก็เหลือลุ้นอุมติตี้ อีกคนนึงครับคนนี้น่าจะขายยากสุดแล้วส่วนเดสเนี่ยเหมือนจะมีทีมสนใจอยู่นะครับก็รอดูกันต่อครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ครับคิดเห็นยังไงแชร์คอมเมนต์เพิ่มเติมพูดคุยได้เลยอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วย Not เอฟ ซี ขอบคุณครับ